วิธีหมักเมล็ดพันธุ์ข้าวก่อนที่จะนำไป
เมล็ดพันธุ์ ค่ะ
หว่านก็คือ
เราผสมโฟทีกับบูสเตอร์ก่อน ค่ะ
จ้ะ
ใช้น้ำประมาณครึ่งถัง
ใส่น้ำในถัง 200 ลิตร
ค่ะใช่
แล้วก็ใส่โฟทีลงไป4ช้อนปาดนะคะ
ค่ะใช่
4ช้อนปาดแล้วก็
ค่ะ
บูสเตอร์10 ซีซีนะคะก็คือตวงที่ฝาของเขานี่แหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็หมัก
ผสมให้เข้ากันแล้วค่อยเทเมล็ดพันธุ์ลงไปใช่ไหมคะ
ใช่เทเมล็ดพันธุ์ลงไปแช่
ตี้หมักไว้นานแค่ไหนนะ
1 วันกับ1 คืนค่ะ
1 วันกับ1 คืนหลังจากนั้น
แล้วก็เอาขึ้น
เอาขึ้นให้หมาด
ตักขึ้นใช่ค่ะแล้วก็เรามาบ่ม
ใส่กระสอบใช่ไหมคะ โอมูมาบ่มไว้อีกกี่คืนคะ
เรามาบ่ม ค่ะ 2 วัน
เป็น1 2ที่ตี้บอกพี่ใช่ไหม
ค่ะ 1 กับ 2ใช่ค่ะ
สูตร1 2
ใช่สูตร 1 2
ค่ะก็คือบ่มไว้อีก2 วันค่
ใช่
อยนำไปหว่าน
ใช่แล้วเขาจะแตกทุกเมล็ดเลย คือบางนา
รากงอกใช่ไหมงอกยาวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือบางนาที่เขาไม่ได้แช่เมล็ดพันธุ์นะคะ เขาบอกว่าของเขาก็ยังไม่แตกเลย คือแช่2 วันก็ยังไม่แตกแต่ของเรามีสูตรใช่
เพราะฉะนั้นถ้ารากมันออกเร็วต้นมันก็ต้องสูงเร็วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ไม่แปลกอ่ะที่ข้าวตี้แค่สัปดาห์เดียวก็ สวยบักงามแล้วอ่ะเกษตรกรตัวจริงมืออาชีพเลยนะ
ดู